สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ จังหวัดสุโขทัย เรานำเสนอซิ่นดีๆของหาดเสี้ยว หรือของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ทอมือ เราจะเน้นงานทอมือนะคะ ถ้าอยากไม่พลาดการติดตามอของผ้าสุโขทัยก็กดติดตามตัวหนังสือแดงๆใต้คลิปนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ใต้คลิปเลย แล้วท่านก็จะได้ชมตลอดเลยนะคะ ว่าเราจะได้อัปเดต ผ้าใหม่ๆที่เพิ่งมานะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจนะคะ สั่งมาแล้วสั่งอีกสั่งอีกนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอซิ่นดีๆนะคะ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ทำไม หนึ่งพันแปดร้อย บาท เพราะว่าปกติเราจะมี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อย่างตีนจกตัวนี้ที่มันแพงขึ้นก็เพราะว่าตีนจกตัวนี้เป็นการขึงเส้นด้ายสองขยักนะคะ ขึงเส้นแดง ขึงเส้นดำนะคะ แล้วถึงทำตีนจกก็จะแพงตรงเชิงนะคะ เขาเรียกว่าเชิงแดงนะคะ ตีนจกเชิงแดงตัวนี้นะคะ สวยงามมีตีนแดงนะคะ อย่างนี้ค่ะ แต่เป็นงานทอมือยกดอกนะคะ ตัวซิ่นเป็นชะไม้นะคะ เป็นผ้ามุก ดอกชะไม้นะคะ สีออกอ่าสีแดงช้ำๆ ยกดอกสีดำเล็กๆนะคะ เป็นลายชะไม้นะคะ แต่เวลามองรวมๆมันจะเป็นคล้ายๆสีม่วง เป็นสีแดงช้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ สวยงามนะคะ สีเข้ม เวลาเราใส่ซิ่นสีเข้มทำให้เราดูผอมลงนะคะ อันนี้เป็นสี ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ สีประมาณถ้ามองรวมๆก็จะประมาณสีเลือดหมูนะคะ สีออกแดงช้ำๆ แดงหมากสุกนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มาอีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลออกอมเปลือกมังคุด แต่เป็นลายมุกขาเปียนะคะ ลายมุกขาเปียมีความยากง่ายก็คือตรงกรรมวิธีการทอคือการทอยกดอกสองดอกนะคะ ก็คือการต้องทำเขาที่เราเหยียบตอนจะทอนะคะ เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเขาก็คือเป็นการ ยกดอกสองดับเบิลนะคะ ยกดอกมุกขาเปียมุกชะไม้รวมกันเป็นซิ่น เราจะเรียกรวมๆว่าซิ่นมุกขาเปียนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ สีน้ำตาลเข้มๆต่อด้วยเชิงตีนจกที่แมทกันนะคะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ซิ่นมุกขาเปียนะคะ สีทึมๆนะคะ ท่านใดไม่ชอบ สีฉูดฉาด ก็อันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ สีคลาสสิกนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ทักกันมาเลยค่ะ อีกผืนก็เหมือนเมื่อกี้นะคะ เป็นซิ่นมุกชะไม้สีออกแดงๆช้ำๆนะคะ เป็นเชิงตีนแดงนะคะ แดงก็ไม่แดงสดมากอะค่ะ แดงอยู่ประมาณนี้นะคะ สวยๆนะคะ ต่างกันตรงลวดลายตรงเชิงตีนจกนะคะ ทอยกดอกค่ะ ไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สีออกอยู่ประมาณนี้นะคะ สีจริงๆก็ไม่ไม่ฉูดฉาดมาก สีแดงช้ำๆมันจะโทนออกอมม่วง เวลาเรามองไปจะเป็นม่วง จริงๆไม่ใช่สีม่วง เพราะว่ามันมีสีสีดำยกดอกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ทักทายกันมาหน้าหน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอก็มีนะคะ ใครที่เล่น เฟซบุ๊ก ก็อยู่ที่หน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ เองนี้ก็อีกผืนหนึ่งค่ะ เป็นซิ่นมุกขาเปียสีน้ำตาลนะคะ เป็นมุกมุกขาเปียสีน้ำตาลนะคะ ผ้าซิ่นมุก อ่าเขาเรียกว่าซิ่นทอมือนะคะ ย่อมมีบ้าง ถ้าจะมีอ่าลวดลายที่เป็นการเขาเรียกว่าการยกฟืม การทำฟืมการขึงเส้นได้นะคะ ก็จะมีขีดมีอะไร นี่คือเสน่ห์ของงานมือนะคะ อันนี้เป็นซิ่นมุกขาเปีย เป็นสีโทนน้ำตาลนะคะ สีลายเชิงตีนจกก็จะมีโทนน้ำตาลอยู่ด้วย ก็จะแมทกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะ หรือเบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เป็นไลน์อัตโนมัตินะคะ เซฟเบอร์แล้วก็บันทึกเบอร์ไว้ ไลน์ก็จะเด้งออกมาก็มาคุยกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ อันนี้ก็จะออกสีอมกะปินะคะ ต่อเชิงแดงนะคะ ตีนจกทอยกดอกนะคะ ทอมือเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ใช่งานมือที่เป็นงานขนเม่นนะคะ ค่ะ ความโดดเด่นต่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นสีออกอมกะปินะคะ เป็นมุกขาเปียเหมือนกันนะคะ เป็นมุกขาเปียอมกะปิค่ะ สีจะอยู่ประมาณนี้ สวยนะคะ ผืนนี้ขายดีค่ะ สีประมาณนี้ขายดีค่ะ แดงก็ไม่แดงสดมากนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อีกอันหนึ่งจะเป็นซิ่นมุกขาเปียนะคะ เป็นมุกขาเปียเชิงน้ำตาลนะคะ เป็นเชิงน้ำตาล เพราะว่ามีความเป็นน้ำตาลอยู่ในอดอกมุกนะคะ ดอกที่ยกดอกนะคะ มีความเป็นน้ำตาลอมกะปินะคะ น้ำตาลอมกะปิ อันนี้จะเป็นผ้าที่ทอสุโขทัยเลยนะคะ เป็นผ้ามุกนะคะ ผ้ามุก ผ้ามุกทำไมต้องเรียกมุก เพราะว่ามุกเป็นดอกกลมๆนะคะ อาจจะมีวงรีบ้าง แต่ด้วยความที่ว่าเรียกเป็นผ้ามุกก็จะเรียกผ้ามุกกันมาตลอดเลยนะคะ แต่เป็นการผสมผสานกัน การทำยกดอกสองดอกหรือการ การขึงเส้นได้นะคะ ตัวนี้จะทำยากมากคือเรายืนเส้นได้หนึ่ง หนึ่งการยืนเส้นได้แล้วการยกดอกนะคะ การยกดอกของดอกลายดอก แล้วก็การทอนะคะ มีความยุ่งยากนะคะ ไม่ใช่ว่า ขึงเขาเรียกว่ายืนเส้นได้แล้วทอเลยไม่ใช่นะคะ กรรมวิธีการทอผ้ามุกนี่มีการยกดอกอีกเส้นเป็นเส้นยืนแล้วก็เส้นยกแล้วก็เส้นทอนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้สีก็จะต่างสีกันไปนะคะ เรายืนเส้นได้หนึ่งสี เรายกดอกอีกสองสี แล้วการทออีกหนึ่งสีกัน แล้วก็เวลาผ้าที่ได้เนี่ยเราจะออกเราจะบอกว่าสีมันจะออกมาโทนไหนนะคะ มันจะบอกไม่ได้ว่าสีน้ำตาล หรือสีเปลือกมังคุด หรือสีกะปินะคะ สีออกมาจะผสมผสานกัน สวยงามค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยเลยนะคะ แล้วก็จะมีการโดนหัวซิ่นเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า เป็นเชิงน้ำตาลนะคะ ความเป็นเชิงน้ำตาลเราก็จะมีน้ำตาลอยู่ในดอกด้วยนะคะ เข้ากันนะคะ สีเข้ากันนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สี อ่า คนมีอายุก็ใส่ไม่ไม่ฉูดฉาดเกินไปนะคะ คนไม่มีอายุก็ใส่ได้ค่ะ ต่อไปเป็นสีทองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ท่านใดที่อยากใส่สีเหลืองทองนะคะ ตัวนี้เป็นมุกดอกลายดอกชะไม้นะคะ ลายดอกชะไม้ที่เห็นกัน ผ้ามุกจิ๋วหรือมุกดอกชะไม้นะคะ สีเหลืองทอง ยืนพื้นออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็จะออกสีโทนทองอย่างนี้ค่ะ แล้วเชิงก็จะเป็นเชิงยกดอกทองเป็นไหมนะคะ เป็นไหมประดิษฐ์ทำให้มีความเงางามนะคะ สวยงาม ท่านใดอยากใส่สีโทนเหลืองทองนะคะ แต่ของเราเป็น หัวซิ่นเป็นออกโทนแดงนะคะ โทนอันนี้ก็ยืนพื้นด้วยน้ำตาลนะคะ เป็นลาย อของสุโขทัยนะคะ สวยๆค่ะ สีโทนทองนะคะ เหลืองทองค่ะ เหลืองทองค่ะ สวยงาม อันนี้มีผืนเดียวนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ทักทายกันมาได้ ผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้ายคลาสสิกคลาสสิกนะคะ สีอ่าออกน้ำตาลนะคะ สียกดอกออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ประมาณนี้นะคะ อ่า เป็นเชิงแดงนะคะ แต่แดงไม่ไม่แดงมาก สดใสสวยนะคะ ต่อด้วยหัวซิ่นก็จะแดงเหมือนกันนะคะ สีประมาณนี้ค่ะ ผ้ามุกขาเปียนะคะ เรียกว่าผ้ามุกขาเปียนะคะ มีความยุ่งยากกว่าผ้ามุกหรือผ้าทอทั่วไปที่เราทอยกดอกนะคะ เพราะว่าเป็นการทอยกดอกสองดอกนะคะในเนี่ยค่ะ เอกลักษณ์เลยนะคะ มุกขาเปียมุกชะไม้อยู่ในผืนเดียวกันนะคะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สวยๆกับลวดลายในตัวซิ่นนะคะ ของเรามีความสวยตรงเชิงตรงตัวซิ่นด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบอาสินค้าของจังหวัดสุโขทัยก็ติดตาม YouTube ของเราในช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ หรือกดติดตามนะคะ ตัวหนังสือแดงๆใต้คลิปด้านล่างอยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ เป็นสีแดงๆนะคะ ติดตามนะคะ กดติดตามแล้วท่านจะไม่พลาดนะคะ ถ้าเรามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะไม่พลาดอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะ แล้วชมกัน อ่า คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ